ปัจจุบันนี้ที่บอกอะ เรียนรู้วันนี้ได้เยอะทั้งการเรียนรู้ในการตัดต่อภาพ การสื่อสาร การลงคลิปเสียงทำให้มีโอกาส ที่จะเอาความรู้ทั้งหมดเนี่ยไปต่อยอดกับญาติโยมสาธุชนที่มาทำบุญวัด เรียนรู้ไปร่วมกัน เรียนรู้ว่ามิจฉาชีพจะมายังไง จะหลอกพระสงฆ์ยังไง
จากที่ได้มาอบรมวันแรกเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้จากวิทยากรในเรื่องของการตรวจสอบข่าว <coughs> ข่าวจริงข่าวเท็จนะซึ่ง มีส่วนสำคัญนะในการที่ จะส่งผลต่อผู้บริโภคนะถ้าเป็นข่าวเท็จเนี่ยก็จะทำให้ ถูกหลอกลวงหรือว่าเกิดมิจฉาชีพนะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเสียทรัพย์ขึ้นมาแต่ถ้าเรา เรียนรู้ที่จะแยกแยะนะเราก็วิเคราะห์ ก่อนเช็คก่อนแชร์หรือว่าก่อนการโอนเนี่ยก็จะทำให้ไม่ประสบปัญหาหรือว่าเกิด ผลเสียหายตามมาได้
การใช้เทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นสื่อการตัดต่อการถ่ายคลิปสั้นๆแล้วก็การที่เรา ได้รับความรู้เกี่ยวกับข่าวคราวที่เขานำเสนอไม่ว่าจะเป็นทางทีวีทาง วิทยุ ว่าเป็นข่าวลวงหรือข่าวจริงหรือข่าวเราตรวจสอบได้อย่างเงี้ยมันจะมีแนวทางในการตรวจสอบว่าข่าวจริงหรือข่าวลวง และเรา ก่อนที่เราจะ แชร์ต่อๆกันไปเนี่ย เราต้องเช็คให้ชัวร์แล้วก็ค่อยแชร์ถ้ามันเป็นข่าวจริงนะ <laughs> ถ้าข่าวปลอมก็หยุดเราจะหยุดยังไงแล้วก็จะนำเสนอหรือว่าประชาสัมพันธ์ให้เขาเข้าใจถูกต้องอย่างไร
ก็จังได้รู้ว่าโลกโซเชียลนี่มีทั้งพิษทั้งภัยแต่ฟังครูบาอาจารย์เว้าแล้วเพิ่นก็ให้ตระหนักสิ่งจริงสิ่งปลอมก็ถือว่าหลวงตานี่ได้ความรู้เพิ่ม มากขึ้น สมกับว่าโลกใบนี้การที่เฮาสิศึกษานี่มันยังอีกหลาย
แล้วก็อาตมาภาพจะเอาสื่อเรียนรู้วันนี้เอาไปต่อยอดในการเผยแผ่ศาสนา ทางออนไลน์ ซึ่งโยมปัจจุบันนี้ไม่สะดวกที่จะเข้าวัด ก็ได้ที่สื่อสารตัวนี้นะเอาไปบอกบุญกับญาติโยมสาธุชน แล้วก็ เรียนรู้กลุ่มมิจฉาชีพ call center ที่มาหลอกลวงวัดอาตมาคิดว่าจะเอาตรงนี้ไปต่อยอด
มีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่ ทางวัดหรือว่าทางในส่วนที่อาตมาเนี่ยช่วยงานอยู่ ที่ยังขาดการสื่อสารที่ถูกต้อง การประชาสัมพันธ์ให้ข้อมูล หรือแม้กระทั่งการให้ความรู้กับบุคคลต่างๆ ทั้งเป็นญาติโยมของวัด หรือแม้กระทั่งในวัดเองเนี่ย ข้อมูลบางอย่างอาจจะต้องทำเป็นแบนเนอร์หรือว่าเป็นข้อมูลออกมา ส่วนของที่โรงเรียนเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำสื่อความรู้ ไปสอนเด็กนักเรียนได้ หรือแม้กระทั่งกิจกรรมอนุรักษ์วัฒนธรรมต่างๆ อย่างเช่นการตักบาตร ที่เพิ่งจัดขึ้นทุกเดือนเนี่ยของโรงเรียนเนี่ยเราก็ใช้การตัดต่อ หรือว่าการทำแบนเนอร์เนี่ยไปประชาสัมพันธ์ให้เด็กเข้าร่วมได้มากขึ้น
เอาไปใช้แน่นอน เพราะว่าเป็นประโยชน์มาก เหมือนกับที่เราทำคลิปไม่เป็น หรือถ่ายวิดีโอถ่ายเทคนิคในการถ่ายทำใช้มือถือแค่มีมือถือเครื่องเดียวเนี่ยสามารถทำงานเหมือนกับคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ก็ทำงานเหมือนก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในด้านพุทธศาสนาก็จะเผยแผ่พระธรรมคำสอนทางพุทธศาสนา ในยุคปัจจุบันนี้เวลาเรานำเสนอเกี่ยวกับข้อความเกี่ยวกับการที่เรานำเสนอภาพนิ่งเนี่ยมันก็เหมือนไม่มีชีวิตชีวาดังนั้นเราถ่ายวิดีโอเนี่ยสั้นๆ แต่ว่าเป็นประโยชน์ได้ใจความเป็นคติธรรมสอนใจ เหมือนกับที่เขาทำหนังสั้นนะ หนังสั้นเพื่อ สังคมเพื่อสะท้อนสังคมอย่างเงี้ยก็คล้ายๆกัน
โลกโซเชียลก็ส่ำดาบสองคม ที่นี่พอตะลงหูจักแล้ว การสินำไปเผยแพร่หรือว่าการสินำไปใช้หรือว่าการสิบอกญาติโยมสั่งสอนญาติโยมอย่างน้อยๆเฮาก็เป็นแนวทาง แนะแนวทางที่เฮาได้มาศึกษากับครูกับครูบาอาจารย์ สิได้บอกญาติโยมว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดบ่ถูกสิ่งใดควรสิ่งใดบ่ควร เพราะว่าโลกโซเชียลก็บอกเลยว่ามันเป็นดาบสองคม สามารถแทงตัวเองได้ฆ่าตัวเองได้
บทบาทของพระสงฆ์ในสังคมปัจจุบันจำเป็นที่จะต้อง อาศัยการเรียนรู้ ในเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่มาปรับใช้ให้เกิดความเหมาะสมอย่างเช่นแพลตฟอร์มต่างๆที่พอจะ สืบค้นแล้วก็ดูหรือว่าฟังกันได้ทาง YouTube ทาง Facebook ทาง IG TikTok หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆ ที่สามารถที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยเอาไปวางไว้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รับรู้รับทราบพระสงฆ์จะต้องปรับตัวเป็นนักสื่อสาร อันนี้มีความสำคัญในการที่จะขับเคลื่อน ทำให้วัดที่ตัวเองอยู่นั้นได้ เผยแผ่กิจกรรมได้เผยแผ่คำสอนนอกเหนือจากนั้นอีกท่านอาจจะมีคำสอนประจำวันเป็นคำคมเป็นคติธรรมบันทึกเป็นวิดีโอสั้นๆหรือบางท่านก็อาจจะมีการไลฟ์สด อย่างนี้ก็มี ฉะนั้นบทบาทเหล่านี้ พระสงฆ์ส่วนหนึ่งจำเป็นที่จะต้องฝึกเพื่อที่จะเผยแผ่คำสอนเพื่อให้สอดคล้องกับโลกสมัยใหม่